สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะพบกับช่องน้องแอนรถถังนะคะ วันนี้คุณตาคุณยายมาตัดอ้อยไปให้น้องแอนนะคะ วันนี้ ยายสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
นี่นะคะตัดอ้อยไปให้น้องแอนนะคะนี่
อ้อยให้น้องแอน
คุณตา สวนอ้อยน้องแอนนะคะ <laughs> คุณตาปลูกไว้ให้น้องนะคะ ใช่ปะ
นะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอาอ้อยไปให้น้องแอนรถถัง เมื่อเช้านี่ ยังไม่ได้เอาอาบน้ำเลยเดี๋ยวไปเอาลงน้ำ
ค่ะ
พอดีไม่ค่อยมีหญ้าก็เลยมาตัดอ้อยไปให้กิน ขอบคุณครับ โอ้ที่เราไปจับ
ตื่นมาเช้านี้นะคะดอกแก้วกลายเป็นช้างแดงไปแล้วนะคะ ดอกแก้วหูยดอกแก้วเล่นดินนะคะกลายเป็นช้างแดงไปแล้วนะคะดอกแก้ว ดอกแก้วกลายเป็นช้างแดงแล้วโอ้ย ดอกแก้วสวัสดีค่ะ ดอกแก้วสวัสดีนะคะดอกแก้วกลายเป็นช้างแดงแล้ว ดอกแก้วดอกแก้วหันหน้ามานี่นะลูกอุ้ย เป็นช้างแดงแล้วน้องดอกแก้วเป็นช้างแดงแล้ว ดอกแก้วหันหน้ามานี่หน่อย <laughs> คุณตาตัดอ้อยมาเมื่อกี้นะคุณตาเอามาแบ่งไว้มาแบ่งให้ดอกแก้วด้วยนะคะอยู่ใกล้กัน มีอะไรก็แบ่งปันกันกินนะคะ
พอไหม เย้
ดอกแก้วจ๋า คุณตาอ้อยมาให้หนูกินด้วยนะ <laughs>
ควานยังไม่มาเลยควานเขาน่ะ
โอ้ควานดอกแก้วยังไม่มา เพราะยังแต่เช้าอยู่ ควานดอกแก้วยังไม่มานะคะคุณตาก็เอาอ้อยมาแบ่งให้น้องดอกแก้วกินด้วยนะคะ น้องเอ็นรับเป็นช้างอะไร น้องเอ็นช้างดำ ช้างโคลนนะคะน้องเอ็น อุ้ยเล่นแต่โคลนเลย ดูน้องแอนนะคะ โอ้ย
สวัสดีค่ะคนเฮียงคน เฮียงด้วย
โอ้ยสวัสดีค่ะน้องแอนสวัสดียามเช้านะคะ โอ้ย <laughs> นี่นะคะบริเวณตรงน้องแอนอยู่นะคะ น่าจะนอนตรงนี้นะคะนี่น่าจะนอนตรงนี้ ตัวเห็นรอย มาน้องแอนมาอาบน้ำแล้วลูกเร็ว มาอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายก่อนเร็ว มอมแมมเหลือเกิน เร็วๆคนเก่งเร็ว มาอาบน้ำก่อนลูกมาอาบน้ำก่อนเร็ว มาเร็วน้องแอนมาอาบน้ำก่อนเร็วมอมแมมมากเลย มาอาบน้ำจะได้สดชื่น สดชื่นแจ่มใส
น้ำก็ไม่ค่อยไหลเนี่ย
น้ำก็ไม่ค่อยไหลไม่เป็นไรค่ะคุณตาอาบเลย น้องแอนมอมแมมมากเลยอุ้ยดูนะคะ
เก็บบนเก็บได้
อุ
เก็บได้บน้
ย มอมแมมมากเลยดูสิคะ
บนสูงเก็บสูงสูง บนสูงเก็บสูง
อาบเลยน้องแอนอาบน้ำก่อน
สูง บนสูง
ร่างกายจะได้สดชื่นแจ่มใสนะคะได้อาบน้ำยามเช้า
สูง
เดี๋ยวคุณตาอาบน้ำให้ก่อนอาบน้ำใส่ย่างไปก่อนนะน้องแอน
เย็นสี่
โอ้ น้องแอนฉี่เลย
เย้เป๊ะเสด็จนี่เฮ้ย แต่เนี่ยเตะโบวันเราก็
<laughs> น้องแอนอาบน้ำแล้วโอ้ย
เห็นไหม
น้องแอนบอกคุณตาว่าโอ้ยสบายจัง สบายจังเลยคุณตา
เนี่ยเห็นไหม เออ สี่เฮ้ย
<laughs> โคลนเลยนะคะล้างโคลนน้องแอนเล่นโคลน
โอ้นะ โอ้ยเห็น โอ้ยสี่ แต่ที่ช่วยไหม เตะเดือที่สี่หาปืนเดือ thôi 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 bên นี่ นี่
นับเลง
กันหน้าเดินนี่นั่นนี่นะช่วยไหม
ตื่นเช้ามาล้างหน้าอาบน้ำ
เด่น เฮ้ย
<laughs> น้ำไม่ค่อยไหลนะคะนี่
ต่ำเลยเสียมือไม่เด้อ โอ้ย โอ้ย อย่าไปจี้
<laughs> โอ้ยน้องแอนจะบอกว่าสดชื่นสบายตัวจังเลยคุณตา <laughs> ดูโคลนนะคะโอ้ย
โอ้ย
แต่อาบน้ำแล้วก็สดชื่นนะคะน้องแอน
ไม่เด้อไม่เด้อ
ที่ก็สแตน
โอ้ย เย้ เออ เด้อโอ้ย โอ้ย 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 เออ บุญทุกบุญตาบุญ
ถูต้นไม้แล้วอ่ะถูอ่ะ ถูเลยโอ้ย
เออ
ดูต้นไม้
เนี่ย
สดชื่นไหมคะน้องแอนสดชื่นไหมคะ โอ้ยสดชื่นจังเลย อาบน้ำล้างตัวแต่เช้า
ปะ บนทุกบนโอ้ย ต้องงานก่อนนะ เออ ลองเลยนะ
ก็ใช้เวลานานอยู่นะคะเพราะว่า น้ำก็ไม่ค่อยไหลนะคะน้ำไหลเบา
โอ้ย
น้ำไหลไม่ค่อยแรงนะคะก็ <laughs> เอากันเล่นโคลน มอมแมมไปทั้งตัวเลยนะคะ
ถอยถอย เห็นไหม โอ้ย ปะปะ ท้องที่ปะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ตามแล้วนี่จ้ะ
สั่นกระดิ่งรับการแจ้งเตือน รับชมคลิปใหม่ๆของน้องแอนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ